ทำไมปวดหัวจึงสำคัญ อาการปวดหัวเป็นการตอบสนองของเส้นประสาทที่ทำหน้าที่รับรู้อาการเจ็บปวดบริเวณศีรษะ หลายคนมองว่าอาการปวดหัวเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่อาการนี้อาจเป็นสัญญาณบอกเหตุของโรคร้ายบางอย่าง สาเหตุของอาการปวดหัวที่พบได้บ่อยคือ หนึ่ง แบบไม่มีความผิดปกติของสมอง แต่เป็นความผิดปกติเกี่ยวกับเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ รวมถึงอวัยวะรอบๆสมองและศีรษะ ได้แก่อาการปวดหัวจากกล้ามเนื้อบริเวณรอบศีรษะรัดตัว Tension Headache มักเกิดจากความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ อาการปวดอาจเริ่มจากปวดเล็กน้อย และค่อยๆปวดมากขึ้น พบได้มากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีอาการปวดหัว ไมเกรน เป็นอาการปวดหัวร้าวลงกระบอกตา อาจปวดข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ครับ ทั้งสองชนิดพบได้ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีอาการปวดหัว แบ่งได้สองประเภทคือ แบบมองเห็นแสงวิ่ง with aura แบบไม่เห็นหรือไม่มีแสงวิ่ง without aura สอง แบบมีความผิดปกติของหลอดเลือดสมอง คือโรคหลอดเลือดแดงหรือหลอดเลือดดำโป่งพอง แตกเป็นโรคเงียบที่พบได้น้อย แต่มีความรุนแรงมากครับ ผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดดำโป่งพองหรืออุดตัน มักมีอาการปวดหัวรุนแรง เหมือนโดนสายฟ้าฟาด ไม่เคยปวดมากขนาดนี้มาก่อน อาการปวดเป็นขึ้นมาฉับพลันทันที แล้วปวดหัวแบบไหนต้องไปพบแพทย์ คำแนะนำเบื้องต้นในผู้ที่มีอาการปวดหัว คือการทบทวนอาการปวดหัวของตนเอง ว่าเข้ากับอาการปวดหัวแบบอันตรายหรือไม่เพราะว่าอาจจะเป็นอาการนำก่อนที่จะเป็นโรคทางสมองได้ โดยอาการปวดหัวอันตรายที่ต้องมาพบแพทย์ทันที ได้แก่ หนึ่ง อาการปวดหัวหลังได้รับอุบัติเหตุกระทบกระแทกบริเวณศีรษะภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สอง อาการปวดหัวเรื้อรัง คือมีอาการมากกว่า สิบห้า วันต่อเดือน สาม อาการปวดหัวร่วมกับมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มองเห็นภาพซ้อน ตาพร่ามัว เดินเซ สี่ อาการปวดหัวภายหลังการหมดสติหรือเป็นลม หรือชักเกร็ง ห้า อาการปวดร่วมกับมีไข้หรือเลือดกำเดาไหล หก อาการปวดหัวที่มีอาการชาหรืออ่อนแรงของมือ แขน หรือขาร่วมด้วย เจ็ด อาการปวดหัวรุนแรง หรือไม่เคยมีอาการปวดมาก่อน แปด อาการปวดหัวที่เพิ่มขึ้นโดยทานยาแก้ปวดขนาดเดิมแล้วไม่บรรเทา เก้า อาการปวดหัวใดๆก็ตามในผู้ป่วยมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองและความดันโลหิตสูง กรณีที่ไม่มั่นใจเกี่ยวกับอาการปวดหัวของตนเอง หรืออาการปวดไม่ชัดเจน ไม่ควรนิ่งนอนใจนะครับ แนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อรับการซักประวัติตรวจร่างกาย รับยาบรรเทาอาการ และตรวจทางรังสี หรือห้องปฏิบัติการเพิ่มเติม เพื่อการวินิจฉัยโรคอย่างทันท่วงทีครับ